Carat โครงการเสนอแนะออกแบบภายในศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเหมืองพลอยเพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วัตถุประสงค์ กรณีศึกษาบ่อพลอยเหล็กเพชรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการการขุดพลอย ขั้นตอนการขุดพลอย ตลอดจนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ คำว่า carat คือหน่วยน้ำหนักของเพชรหรือพลอย โลโก้ ที่มาของโลโก้ นำเหมืองพลอยกับพลอยที่ขึ้นมาจากหลุมมา develop กัน อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้ประเทศไทย ปีละประมาณแสนล้านบาท โดย 75-80% ล้วนผ่านกระบวนการการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าจากการเจียระไนในจังหวัดจันทบุรี จันทบุรีเป็นแหล่งผลิตพลอยคอรันดัมที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก โดยพลอยที่เกิดที่นี่จะเกิดที่ชุมชนบางกระจะ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สถิตินักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ชาวไทย 75.03% ชาวต่างชาติ 24.97% กลุ่ม Target คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดังนี้ Site Location ตั้งอยู่ที่เลขที่ 11 ตำบลศรีพระยา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ลักษณะภาพรวมรอบๆโครงการเป็นลักษณะทางลาด อยู่ภายในชุมชนกลุ่มชาวบ้านที่ประกอบอาชีพการทำเหมืองพลอย หรือการหาพลอย และอาชีพเกษตรกรที่ปลูกต้นไม้ตามฤดูกาล การเข้าถึงโครงการสามารถเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว เดินทางโดยเครื่องบินลงท่าอากาศยานอู่ตะเภา และเช่ารถ หรือเดินทางโดยรถยนต์ เดินทางด้วยรถโดยสาร Site Analysis แสดงทิศการเดินทางของแดดและลม Carat ให้ความรู้ตั้งแต่ต้นกำเนิดการหาพลอย ตลอดจนการเจียระไนจนเป็นอัญมณี และเกิดฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้ สโลแกนของ Carat คือเรียนรู้เรื่องราวกว่าจะเป็นพลอย ลงมือปฏิบัติ การค้นพบ ค้นหาพลอย เหมือนชาวเหมืองตัวจริง คอนเซปต์ Charm ที่แปลว่าเสน่ห์และเครื่องราง โดยเครื่องรางเราหยิบรูบี้หรือทับทิมสยาม เครื่องรางของคนจันทบุรี และเสน่ห์นำโครงสร้างภายในอัญมณีมาใช้มุมตัดมุมเกิดโครงสร้างแบบไดนามิก เหมือนขั้นตอนการเจียระไนทำให้เกิดประกายโดยการเจียจนเกิดมุมต่างๆ Design Concept โครงสร้างเดิมที่นี่ค่อนข้างกระจัดกระจาย เราจึงเชื่อมต่ออาคารเข้าด้วยกัน เชื่อมต่อถึงกัน Mood and Tone เราหยิบสีที่เป็นสีพื้นถิ่น โครงสร้างของเหล็ก สีของเหมือง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เหมืองแร่ Master Plan ของโครงการ แสดงโซนต่างๆของโครงการ ออกแบบให้โซนด้านหน้าของโครงการเป็นพื้นที่ที่ให้ผู้ที่สนใจเข้าร้านอาหารหรือนวดสปาเข้ามาใช้บริการโดยไม่ต้องเข้าศูนย์การเรียนรู้ ภาพนี้แสดง Activity การเดินทางเยี่ยมชมของโครงการ เวลาทำการโครงการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เปิดทุกวัน ระยะเวลาเยี่ยมชม 2 ชั่วโมง เหมาะกับการเป็น One Day Trip แปลนอาคารชั้นที่ 1 และแปลนอาคารชั้นที่ 2 Perspective แสดงทางเข้าและภาพรวมของโครงการ Perspective Reception แสดงจุดติดต่อทางเข้าก่อนเข้าชมโครงการ ออกแบบเคาน์เตอร์ Reception ด้วยหินโปร่งแสง Lumistone และวัสดุ Material เป็นไม้จริงและไม้ระแนง ต่อไป Perspective Zone Restaurant and Cafe ออกแบบโดยมีโลโก้อยู่ที่ไม้ระแนง และด้านบนเป็นโปร่งแสงส่องลงมาด้านล่างที่เป็นกระจก ต่อไปโซนพิพิธภัณฑ์อัญมณีแสดงพลอยที่ขุดพบในจันทบุรี ต่อไปโซนจิวเวลรี่เป็นร้านค้าขายอัญมณีที่เกิดขึ้นภายในโครงการ ผ่านกระบวนการการเจียระไนมาแล้ว และมีโต๊ะสำหรับชาวบ้านนำพลอยมาขายได้ด้วย และออกแบบพื้นที่ตรงนี้ให้มีการใช้เส้นที่มีการตัดกันในส่วนด้านบนเพดาน และออกแบบให้มีความ safety วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นกระจกนิรภัย ต่อไปเป็นโซน underground ที่ให้ผู้ที่อยากเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการขุดพลอยแบบโบราณ เหมือนชาวบ้านที่ลงไปขุดพลอยเพื่อที่หาพลอยและเจอสายแร่ต่างๆใต้ดิน ในส่วนนี้เป็นการนำหลุมพลอยที่ไม่ได้ใช้แล้วมาขุดทะลุผ่านกัน และด้านบนเป็นพื้นที่นั่งที่มีแนวคิดมาจากพลอยที่ผุดขึ้นมาจากดินตามความเชื่อแบบโบราณ โดย step ความสูงเปรียบเหมือนกับเก้าอี้ที่มีความสูงเหมือนเก้าอี้บาร์เก้าอี้ทั่วไป ต่อไปเป็นภาพในอุโมงค์ใต้ดินที่ให้ความรู้สึกเหมือนลงไปขุดพลอยใต้ดินจริงๆ พร้อมกับเรียนรู้สายแร่ความลึกของพลอยที่ค้นพบ และไดอะแกรมแสดงเส้นทางการเดินทางในอุโมงค์ใต้ดิน วัสดุที่ใช้จะเป็นไม้ยึดกันดินถล่ม ด้านล่างเป็นดินโคลนให้ความรู้สึก ต่อไปเป็นโซนห้องสำหรับเก็บอุปกรณ์ทำเหมือง จุดนี้เป็นจุดที่สำหรับเบิกอุปกรณ์และไปขุดเหมืองแบบโบราณ และไปร่อนในโซนบ่อร่อน และออกแบบพื้นที่ตรงนี้ให้มีความโปร่งสบาย ดูแลอุปกรณ์ง่าย ไม่อับจนเกินไป ตกแต่งด้วยโคมไฟและพื้นที่นั่งสำหรับชมวิว โซนต่อไปเป็นโซนการขุดเหมืองแบบโบราณ ให้ผู้ที่สนใจเบิกอุปกรณ์จากโซนเมื่อกี้มาลองขุดด้วยตัวเอง และออกแบบทางเดิน และหลังคาเพิงหมาแหงนตามทิศแดด มีเงาต้นไม้คอยช่วยให้ความร่มรื่น และทางลงก็จะมีบันไดลิงเหล็กตรงทางลงบ่อ โซนต่อไปเป็นโซนภาพแสดงถึงรถกระเช้าที่มีแนวคิดมาจากบุ้งกี่ขนแร่ มีการดัดโครงสร้างและมีรางสามารถวิ่งรอบโครงการ ตัวชักรอกจะอยู่ที่ตัวอาคาร โดยความสูงที่อยู่ระดับ 11 เมตร เพราะต้นไม้ที่นี่เป็นสวนผลไม้ ให้รถกระเช้าวิ่งอยู่เหนือต้นไม้ และจะได้วิวที่สวย และโซนต่อไปเป็นโซนที่สามารถนั่งพักระหว่างทางเพื่อที่จะเดินทางไปเหมืองพลอยเปิด มีการตกแต่งด้วยโครงไม้ระหว่างทางทำให้ความรู้สึกไม่น่าเบื่อระหว่างเดิน ต่อไปเป็นเหมืองพลอยเปิด เราจัดทำสกายวอล์กเดินทางเยี่ยมชมเครื่องจักรที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆ และโครงการเรามีการฟื้นฟูเหมืองพลอยโดยการปลูกต้นไม้ทดแทน มีแนวทางออกแบบรูปแบบให้มีการตัดมุมแบบ 6 ฉาก เหมือนรูปแบบของการเจียระไนอัญมณีพลอย วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุที่เป็นไม้ระแนง และจัดทางเดินให้มี 2 ทาง คือทางเข้าและทางออก ไม่ให้เบียดกัน สามารถเดินรอบสกายวอล์กได้เลย ต่อไปเป็นโซนที่อยู่ในอาคารที่จัดแสดงเครื่องจักรต่างๆ ให้ความรู้การหาพลอยแบบต่างๆ ก็จะมีเครื่องจิกหาแร่ ท่อดูดแร่ต่างๆ ต่อไปโซนเจียระไน เป็นโซนที่จะมีชาวบ้านสอนในการเจียระไน เราจะมีพลอยเทียมให้ทดลองในการเจีย การตัดมุมพลอยต่างๆ และในการออกแบบให้ผนังเป็นกระจกที่มีโครงสร้างการตัดมุมและมุมเกิดเป็นลวดลายคล้ายรูปแบบพลอยที่เจียแล้ว ต่อไปเป็นภาพโซนเตาเผาพลอย ออกแบบให้มีโทนนี้มีความร้อนแรงเหมือนกับการเผาพลอย ด้านบนตกแต่งด้วยผ้ามัดย้อมดินของดีของชุมชนบางกระจะ และพื้นที่ตากแร่ที่เผาแล้วให้ชมกันอีกด้วยและเรียนรู้ และโครงสร้างด้านบนมีการเล่นเส้นกับเหลี่ยมเหมือนกับเสน่ห์ที่อยู่ภายในพลอย ต่อไปเป็นพื้นที่ด้านข้างของโครงการ เป็นพื้นที่สาดโคลน เป็นการโปรโมทคุณภาพของดินและแร่ธาตุของที่นี่ จัดออกแบบให้มีการสไลด์ของดิน ให้สามารถหยิบดินมาสาดฝ่ายตรงข้ามได้ ต่อไปเป็นสปาหลุม อาบน้ำแร่แช่น้ำโคลน เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จแล้ว เราต้องรู้สึกว่าเหนื่อยล้าจากการขุดแร่หาแร่ เราจึงอาบน้ำแร่แช่น้ำโคลนในการพักผ่อนในส่วนตรงนี้ เพราะดินที่เนี่ยมีค่า pH ที่ดี มีแร่ธาตุของดิน ช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วย ต่อไปเป็นรูปด้านที่แสดงในส่วนของอาคาร มีส่วนที่เป็นสไลเดอร์ ส่วนห้องนิทรรศการ ห้องแสดงเครื่องจักร และโซนร้านอาหารและคาเฟ่ ต่อไปแสดงรูปด้านด้านหน้าอาคาร แสดงโซนร้านอาหารและคาเฟ่ โซนพิพิธภัณฑ์พลอย รีเซพชัน โซนเจียระไน โซนเผาพลอย และโครงสร้างเครื่องชักรอกรถกระเช้า ต่อไปแสดงรูปด้านรีเซพชัน แสดงพื้นที่นั่งพักคอย ต่อไปแสดงรูปด้านโซนจิวเวลรี่และโซนเจียระไน Material Board ก็จะมีเหล็ก เหล็กสนิม พื้นไม้สีเข้ม พื้นไม้สีอ่อน พื้นกระเบื้อง ตะแกรงเหล็ก พื้นทางเดิน และอื่นๆ ต่อไปเป็นการแสดงแปลนไฟ ส่วนมากเป็นดวงโคม ไฟฟลูออเรสเซนต์ เป็นต้น ต่อไปแสดง Section Detail 1 ในโซนของ Underground ต่อไปแสดง Section Detail 2 ในโซนของจิวเวลรี่ เป็นตู้อัญมณี ต่อไปเป็นเพจรวมพรีเซนต์ ทั้งหมดนี้เป็นโครงการเสนอแนะออกแบบภายในศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเหมืองพลอยเพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทั้งนี้ข้าพเจ้านายธิพัฒน์ การสิทธิโชค ต้องขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ทั้งนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ